สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางทุกวันนะคะเพื่อใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนั่นเองนะการทำนายดูการทำนายดวงนะคะพี่น้องคะทำงานลุยๆกันต่อนะคะ หยุดเพื่อที่จะให้ทำบุญนะคะสร้างบุญสร้างกุศลหนึ่งวันและเราก็จะต้องทำงานต่อในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะอ่ายังไงแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะพี่น้องนะและใครต้องการนะคะดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์โปรโมชั่นพิเศษหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดนะคะพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแบบนั้นกันเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าหมอนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นไงคะอารมณ์เป็นลมเป็นไฟเหมือนเด็กๆเลยนะคะระมัดระวังด้วยนะคะและก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องนะคะที่ให้พี่น้องวันอาทิตย์เลือกละในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะอึดอัดลังเลสงสัยเนาะก็ให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องคะมันอาจจะสิ่งที่เราเลือกมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ได้นะคะพี่น้องนะอย่าได้กังวลแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่มีโอกาสกำเริบได้นะคะในวันพรุ่งนี้และก็ปวดเนื้อปวดตัวนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาค่ะแล้วก็มีเกณฑ์นะคะที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องและเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานและเป็นไปในทางที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องของการงานดีเยี่ยมเลยค่ะกิจการโอเคนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์มีออเดอร์รัวๆค่ะพี่น้องคะใครที่ขายของไม่ค่อยที่จะดีในวันพรุ่งนี้เริ่มดวงเปิดนะคะในเรื่องของลูกค้านะคะในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีมีเข้ามาแน่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหนึ่งสองแล้วก็สี่สอง หนึ่งสอง สี่สองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นอ่าตัวตนเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะพี่น้องขานะมีความรู้สึกว่าห่วงใยนะคะบริวารซะเหลือเกินนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะเรื่องของการงานกิจการนะคะถือว่าเด่นนะคะพี่น้องขาน่าสามารถควบคุมบริวารกิจการงานโปรเจกต์งานได้เป็นอย่างดีบริวารคนในครอบครัวอบอุ่นขึ้นลงตัวขึ้นนะคะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็นะคะมีการที่จะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแต่คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะในเรื่องของกิจการนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขยับขยายนะคะรอโอกาสให้พร้อมก่อนนะว่าอย่างนั้นพี่น้องวันจันทร์บอกนะคะให้ออกมาค่อนข้างที่จะดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมาจากเลข เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหก สี่แล้วก็ หกนะคะโทษนะคะหก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้าค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะโอ้ยเงินดีเยี่ยมเลยนะพี่น้องวันอังคารรวยนะคะตัวตนนั้นขึ้น ราชินีเหรียญนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็เอ็มเพรสอีกต่างหากนะคะมีบริวารให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีพลิกปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันอังคารแล้วล่ะค่ะนะคะอ่าโชคดีทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเงินงานกิจการรวมถึงทรัพย์สินนะคะความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอังคารโอ้ยไม่เคยสวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารที่หยิบให้มาเนี่ยฉะนั้นพี่น้องวันอังคารค่ะดวงเปิดดวงพลิกไปในทางที่ดีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะพี่น้องค่ะเตรียมรับเรื่องราวดีๆได้เลยนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันไม่พูดมากเจ็บคอค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สามแล้วก็หนึ่งศูนย์ สี่สามหนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันอ่าพุธกลางวันนะคะอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆทำกิจทำการประสานงานนะคะหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะพี่น้องคะแต่สำเร็จนะคะในทุกเรื่องเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องขานะฉะนั้นก็ต้องให้อดทนว้าวมีโชคมีลาภเข้ามานะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ดีเวอร์เลยค่ะนะคะพี่น้องจ๋าเยี่ยมค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวก็ได้หรือเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามหนึ่งแล้วก็แปดห้า สามหนึ่งแปดห้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันอ้าวพุธกลางคืนนะคะก็คือในลักษณะของ อ่าติดในเรื่องของการเงินเนาะอ่าในลักษณะไพ่แบบนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่เป็นหนี้เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนี้เรานี่ประมาณนี้แล้วก็ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ก็มีเม็ดเงินเข้ามามีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนี่แน่นอนเลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะหรือเป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ไกลๆนะคะอ่าแล้วก็ เรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีนะมีเม็ดเงินเข้ามาเอ้าโชคดีนะคะพี่น้องคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เดือดสันขึ้นหายห่วงนะคะพี่น้องจ๋านะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินความรักความสัมพันธ์บริวารก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่จะเตือนพี่น้องวันพุธกลางคืนก็คือเรื่องของการวิตกกังวลนะเออถ้ามีเกณฑ์ถ้ามีแปลนที่จะออกเดินทางนะไปทำกิจทำการไกลๆไปนะคะออกนอกพื้นที่ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเนาะแล้วกังวลเป็นห่วงคนอยู่ข้างหลังพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไปได้เลยค่ะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข หก แปด สาม หนึ่ง เก้า หก แปด สาม หนึ่ง เก้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเป็นแบบไหนดาบสวมมงกุฎนะคะปัญหาต่างๆนะคะโดนจัดการโดนแก้ไขแล้วนะคะในบางส่วนแต่ก็ไม่วายที่จะกังวลนะคะกังวลในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะนี่นะพี่น้องคะอย่าได้กังวลอย่าได้เครียดนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับบริวารนะได้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องคะขึ้น The Moon Lover นี่แต่ว่าไพ่ก็ชี้ดีนะบอกว่าให้พี่น้องวันพฤหัสบดีให้ความรักความเมตตากับบริวารซะนะคะถือว่าเป็นถือว่าเป็น นะคะคนที่เราจะต้องดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นลูกเอง บริวารทั้งหมดนะคะให้ความรักความเมตตาและทุกอย่างก็จะแก้ปัญหาได้ลงตัวนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะอย่าได้กังวลค่ะพี่น้องค่ะทุกอย่างแก้ปัญหาได้ขึ้นดาบสมมงกุฎค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งแปดแล้วก็หกสี่ หนึ่งแปดหกสี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์นะคะเออเรื่องงานเรื่องกิจการเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องขานะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ในวันพรุ่งนี้ อ่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดอย่าพูดเป็นเด็กๆนะคะพี่น้องขาเนาะแล้วก็พี่น้องวันศุกร์ก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะอ่ารอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีและอาจจะเดินทางก็ได้นะคะเดินทางทำกิจทำการประสานงานหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายประสบความสำเร็จนะคะทุกอย่างค่อยๆเดินประคับประคองนะคะนี่อย่างระมัดระวังนั่นเองนะในทุกเรื่องด้วยสำหรับพี่น้องวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าไพ่ออกมาดีเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะในทุกเรื่องเนาะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราหรือเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าหนึ่งสี่หก ห้าหนึ่งสี่หกค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นไง The World นะคะโอ้ยอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นลงตัวขึ้นนะคะดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะเอ้ยโทษโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินมีเครดิตมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะพี่น้องขาขอเครดิตไว้มีโอกาสภาระในวันพรุ่งนี้นะคะได้คำตอบแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์เนาะใครที่มีลูกน้องลูกน้องอย่าบ้าพลังอย่าอารมณ์เสียอย่าเอาแต่ใจนะคะลูกน้องหนีหมดนะพี่น้องวันเสาร์ก็ยังคงที่จะต้องเคลียร์งานทำงานหนักๆลุยๆเหนื่อยๆแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดประสบความสำเร็จนะคะในทุกเรื่องเหมือนกันเนาะในวันพรุ่งนี้ไพ่ออกมาค่อนข้างดีค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะมาจากเลขอะไรเลขตัวประจำตัวของเรานั่นเองค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองหนึ่งแล้วก็ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆโชคลาภทวีคูณค่ะสวัสดีค่ะ